시작 อ่า 주인공 นักเรียนดอกจันไว้ 주인공 นักแสดงหลัก 배우 นักแสดง ดารา ถัดมามีความหมายว่า sound music ดนตรี อ่านพร้อมกันสิ 시작 อ๋อ 음악 โยงเสียงด้วย 따라하세요 ตามคุณนะ 음악 ต่อมามีความหมายว่า director ผู้กำกับหรือผู้กำกับ director อ่านพร้อมกันสิ 같이 읽으세요 โอ้ 감독 แปลว่าผู้กำกับ และอันสุดท้ายแปลว่า movie festival เทศกาลหนังลูกอ่านพร้อมกันสิ 시작 อ่า 영화제 เช่นที่เกาหลีมีเทศกาลหนังที่ไหนคะปูซาน 영화제 อ่าปูซานอะไรคะ movie festival นะคะดังมากที่เกาหลี한국에서 유명한 영화제 เทศกาลหนังที่มีชื่อของเกาหลีคือที่ไหนคะปูซาน 영화제 อ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครูเป้จะเปิดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหนังนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับหนังให้กับนักเรียนได้ชมกันนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ 영화 용어 คำศัพท์เกี่ยวกับหนังนะลูกนะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันค่ะ
안녕하세요. 영화학교입니다. 오늘은 자주 쓰이는 영화 용어 탑 텐이 무엇인지 알려드리도록 하겠습니다. 첫 번째, 샷입니다.
อ่าคำแรกนะคะ 영화 촬영의 최소 단위 การถ่ายหนังสั้นๆ ภาษาเกาหลีทับศัพท์เลยช็อตแปลว่าช็อตเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะคำศัพท์ที่สอง
샷은 카메라의 녹화 버튼을 눌러 촬영이 시작된 후부터 정지 버튼을 눌러 촬영이 끝날 때까지, 즉 한 번의 지속적인 카메라 작동으로 만들어진 영상입니다.
นะคะถ่ายสั้น
찍히는 대상과 카메라의 거리에 따라 기본적으로 일곱 개의 샷으로 나뉩니다.
ๆอ่ามีจุดที่โฟกัสอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะเจ็ดที่ใช่ไหมหกเจ็ดเจ็ดที่นะคะเราก็มาดูกันนะคะอ่าต่อมากฎข้อที่สอง ทีเกิดบวกสระอีออกเสียงเป็นตัวจีจีคำแรกลูกคำแรก อะไรคะปุจจีอ่าคำที่สองมาจีคำที่สามโกจีอ่ะกฎข้อที่สามสะกดด้วยตัวทีเกิดพยางค์ที่สองเป็นตัวยืดบวกกับสระอีเราจะเปลี่ยนยืดกับสระอีเป็นตัวอะไรคะชื่อสระอีชีเริ่มจากอันแรกปิดอ่าปิดภาษาเกาหลีว่าไงคะทาชิอันที่สองเดิน คอชิอ่าอันที่สามถาม อ่านักเรียนออกเสียงตาม선생님นะข้างล่าง잘 듣고 따라해 보세요อ่าออกเสียงตาม선생님 일 번 네, 일 번 선생님 읽어주세요 นะอ่านตาม선생님นะ 시작
영화 배우 같이 멋있어요.
같이 멋있어요 แปลว่าหล่อเหมือนดาราหนังนะคะ 영화 배우 같이 멋있어요 멋있어요 แปลว่าเท่แปลว่าหล่อต่อไป두 번째
한국 사람 같이 한국말을 잘해요.
같이 เก่งภาษาเกาหลีเหมือนคนเกาหลี한국 사람คนเกาหลี같이ใช่ไหมที่เราอ่านเมื่อกี้같이ออกเสียงว่า같이 한국말을 잘해요เก่งภาษาเกาหลี한국말을 잘해요เก่งภาษาเกาหลีเหมือนกับอะไรคนเกาหลีดังนั้นเวลาใช้같이ตามหลังด้วยคำนามจะแปลว่าเหมือนไม่ได้แปลว่าด้วยกันนะถ้าวางอยู่หน้าคำกริยาถึงจะแปลว่าด้วยกันต้องแยกนะคะต่อมาซัมบอนข้อที่สามลูกข้อที่สาม
끝이 너무 슬펐어요.
ออกเสียงพร้อมกันชีจ้ะ슬펐어요ฉากจบเศร้ามาก너무 슬펐어요 끝이ตอนจบนะตอนจบเศร้ามากเวลาดูหนังต่อมาซาบอนมาจิมะข้อสุดท้าย
아까 본 영화가 어땠어요? 끝이 조금 무서웠어요.
อ่า หนังที่ดูเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหม아까 본 영화가 어땠어요เขาตอบว่าไงลูกตอนจบน่ากลัวนิดหน่อย끝이นะ끝이ไม่อือนะ끝이 조금 무서워요 무섭다 무서워요แปลว่าน่ากลัวน่ากลัวนิดหน่อยแสดงว่าเขาดูหนังอะไรเขาดูหนังอะไร공포영화หนังสยองขวัญนะ공포영화 공포 영화หนังสยองขวัญหนังไม่แพ้이야기합니다เดี๋ยวเราไปดูบทสนทนากันนะลูกนะ ไปดูบทสนทนานักเรียนดูบทสนทนาข้างล่างช่วยครูไปอ่านนะจุนซอแต่ช่วยกันอ่าน같이 읽으세요จุนซอพูดว่ายังไง시작เก่งมากมาซามิหนังที่ดูเมื่อกี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะมาซามิชิ아까 본 영화 어땠어요เป็นอย่างไรใช่ไหมอดีตแล้วมาซามิตอบว่ายังไงลูก같이 읽으세요มาซามิตอบว่ายังไง โอ้นะคะ เก่งมากมีคำศัพท์ใหม่อีกหนึ่งคำนักเรียนขีดเส้นใต้ 자막 อ๋อ 자막แปลว่า subtitle subtitle เขาบอกว่าหรอ 그래서หรองั้นหรอ ไม่มีซับไตเติลดูยากมากเลย ไม่มีซับไตเติลดูยากมากเลย 자막이 없어서 좀 이해가 어려워요 เข้าใจยาก ไม่เข้าใจอ่ะจุนซอตอบเพื่อนว่ายังไงลูก같이 읽으세요. 다를 유명한 영화예요 เขาบอกว่าหนัง